ทุกคนคะ วันนี้เมย์มีซีรีส์เรื่องหนึ่งมาแนะนำให้ทุกคนลองไปดู เมย์พูดตรงๆว่าก่อนหน้านี้เมย์ไม่เคยเห็นการโปรโมทหรือโฆษณาอะไรที่เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้มาก่อนเลย แล้วอยู่ดีๆ เมย์ไปไถแอปแดง แล้วเมย์ก็เจอซีรีส์เรื่องหนึ่งในแอปแดง ชื่อเรื่องว่าเตือนแล้วนะว่าฉันร้าย ซึ่งตัวซีรีส์อ่ะมันจะเรียกว่าเป็นมินิซีรีส์ได้ไหมเมย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือเมย์ลองไปศึกษาดูแล้วมีทั้งหมด แปด อี พี นะคะ แต่ในหนึ่ง อี พี อ่ะปกติมันจะมี สี่ ตอนใช่ไหม แต่สำหรับเรื่องนี้มันจะมีแค่ สาม ตอน นักแสดงนำของเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีน้องมุกกี้ณปภัสนะคะ
มุกกี้ณปภัส ฐิตกวินค่ะ รับบทเป็นมุกมณีค่ะ
ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเห็นหน้าน้องผ่านๆตามาบ้างแล้ว เพราะว่าน้องอ่ะเคยเป็นนักแสดงของช่องวันเนาะ แล้วก็เคยมีผลงานการแสดงมาแล้วหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ แต่น้องนักแสดงอีกคนนึงก็คือน้องพิงกี้นะคะ
พิงกี้สุพิศราสุขสถานค่ะ รับบทเป็นปรางดาวค่ะ
น้องพิงกี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเมย์ไม่มีความสามารถในการตามหาข้อมูลน้องหรือว่าอะไร เพราะว่าพยายามแล้วนะคะ แต่ว่าหาข้อมูลไม่เจอเลยว่าน้องเคยมีแบบผลงานการแสดงหรืออะไรมาก่อนหน้านี้ไหม อาจจะเป็นเรื่องแรกของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็อาจจะเหมือนแบบน้องอาจจะยังไม่ได้มีผลงานในการแสดงหรือผลงานแบบในวงการบันเทิงมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูนะคะ ก็จะลงทุกๆวันพุธเวลาสองทุ่มทางแอปแดงของ Max Live นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากมาดูย้อนหลัง หรือว่าอยากดูที่มันเป็นไมโครซีรีส์อ่ะก็จะลงทุกวันนะคะ ในช่อง TikTok ของ Max Life นะครับ ด้วยความที่มันเป็น Original Series อ่ะเราจะเดาเรื่องราวไม่ได้ แล้วก็เรื่องราวมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ย่อยง่าย ก็จะมีเรื่องราวให้นางเอกซ้ายกับนางเอกขวามาเจอกัน แง่งอนกันไปไม่ชอบกันมาแล้วอยู่ดีๆก็มารักกันหนูนนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเอออยากให้ทุกคนลองไปดูนะมันน่ารักดี ลองลองไปสนับสนุนดูครับ แล้วก็ เออสนุกดีครับ ไปครับ ไปดูครับ